เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับเกม LINE คุกกี้รันนะครับ ก็คุกกี้รันมีอัปเดตอีเวนต์ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ อีเวนต์นี้นะครับชื่อว่าภารกิจสุดเร่าร้อนนะครับ ก็จะมีภารกิจให้เล่นต่างๆอีกมากมายนะครับ หลังจากที่เราเล่นภารกิจนี้เสร็จเนี่ย ก็จะมีภารกิจเพิ่มทีละ1ภารกิจคล้ายๆกับภารกิจ คือเหมือนกับว่าไร้ที่สิ้นสุดนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำมาถึงภารกิจกระโดดหลายครั้ง เป้าหมายคือ 120 ครั้งนะครับ ก็แต่ละ ภารกิจเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปทำสักภารกิจหนึ่งแล้วกันนะครับ ภารกิจกระโดดหลายครั้ง ซึ่งต้องกระโดดให้ได้ 120 ครั้งขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวไปเล่นใน episode ครับ เพราะว่า episode 1เนี่ยสิ่งกีดขวางมันจะน้อยนะครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเปิดเสียงแป๊บ ต้องกระโดด 120 ครั้งขึ้นไป หมายของกิจนะครับ70 กว่าครั้งครับ เอาละครับ ใกล้ครบแล้วนะครับ ครบแล้วนะครับ แล้วก็ออกเลยนะครับ เนี่ยครับ ภารกิจสำเร็จเราก็จะได้ของรางวัลมานะครับ ภารกิจต่อไปก็คือ ช่วยขึ้นจากหลุม 2 ครั้งนะครับ ก็ที่จริงอ่ะมันมีหลายวิธีนะที่จะให้ขึ้นจากหลุมมากกว่า 1 ครั้งนะครับ ก็อาจจะใช้พวกสัตว์เลี้ยง ใช้สมบัติที่ช่วยขึ้นจากหลุม 3 ครั้ง 4 ครั้งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละวิธีแต่ละ วิธีไม่คือแต่ละคนใช้วิธีไม่เหมือนกันนะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นภารกิจ สุดเร่าร้อนนะครับที่มา ในวันนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับทำภารกิจอะไรกันแล้วนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้นะครับ ก็แชร์กันนะครับ ก็ ภารกิจก็ทำไว้ดีกว่านะ เพราะว่าของรางวัลเนี่ยเยอะนะครับ ยิ่งเป็นคริสตัลนี่ยิ่งดีเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าขอจบการรีวิว อีเวนต์ไว้เท่านี้ละกัน ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับไลน์คุกกี้รันแล้วกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ